กรดไหลย้อน เสี่ยงใจสั่นหัวใจเต้นเร็ว เพราะโรคแพนิคถามหา อีกหนึ่งโรคแฝงค่ะ ที่หลายคนยังไม่รู้ กรดไหลย้อนถ้าเป็นแล้วอย่าปล่อยให้เรื้อรังนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นโรคอื่นๆตามมาเช่นโรคแพนิคก็ได้ เจ้าสองโรคนี้เขาสัมพันธ์กันแบบนี้ค่ะ โรคแพนิคคือโรควิตกกังวลชนิดหนึ่ง ผู้ที่เป็นมักจะมีความรู้สึกกลัว มีความตื่นตระหนกมากๆ และอาการก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆนะคะ ทีนี้เมื่อคนที่เขาเป็นโรคกรดไหลย้อนเรื้อรังแล้วเนี่ยจะมีอาการเจ็บแสบหน้าอกบ่อยๆ แล้วก็ไม่หายสักที ในบางรายค่ะอาจจะมีโรคแพนิคเพิ่มขึ้นมาอีกโรคหนึ่งเพราะว่ามันเครียดนั่นเองนะคะ เพราะว่าเครียดว่ากลัวว่าจะเป็นโรคโน้นโรคนี้ตามมาเป็นโรคอันตรายเช่นโรคหัวใจ เพราะว่าโรคกรดไหลย้อนค่ะกับโรคหัวใจมีอาการจุกแสบหน้าอกในจุดใกล้ๆกันนะคะ แล้วพอเป็นเครียดจนเป็นแพนิคแล้วเนี่ยมันจะมีอาการหนึ่งค่ะ คือใจสั่นหัวใจเต้นเร็ว หายใจไม่อิ่มรู้สึกหายใจไม่สุดนะคะ ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับโรคหัวใจอีกนั่นเองค่ะทำให้ มันพัวพันกันไปหมดแบบนี้ ทีนี้ถ้าเป็นกรดไหลย้อนแล้วนะคะ นอกจากที่เราจะไปหาหมอแล้วเนี่ย เราก็ควรจะปรับพฤติกรรมด้วยค่ะ โดย 1. ควรนอนให้ศีรษะเนี่ยสูงขึ้นประมาณ 15 เซนติเมตร 2. ปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารให้เหมาะสม 3. เลี่ยงการนอนทันทีหลังรับประทานอาหาร ควรจะเว้นไปอย่างน้อย 4 ชั่วโมงนะคะ 4. เลี่ยงการรับประทานอาหารในปริมาณมากๆใน 1 มื้อ 5. เลิกสูบบุหรี่ เลิกเหล้า เลิกกาแฟ 6. ให้ลดน้ำหนักตัวในผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินค่ะ